เล่นเล่นนึกว่าไฟกระพริบ
ปิดนะ เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
สปอนตรงหน้าเลย
บ่อยสิเพราะว่าเล่นจนเวล700แล้ว
ใช่
ก็เล่นอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้ไอ้นี่ด้วยอะไรนะตัวสุ่มอ่ะ
VR แล้วก็มี Randomizer ด้วยโห
เออ
ชื่อแปลก Christopher White เพิ่งเคยเจอคนชื่อนี้ Hunting Crucifix Salt แล้วก็ Smudge Stick จ้า Christopher White Christopher White เดี๋ยวเราไปดูชั้น3
3 นาทีอยู่หน้าบ้านเลย
เนอะ ผีเดินมาตั้งแต่ชั้นบนจนถึงชั้น3ชั้น1แล้วเนี่ย
ถ่ายก็ได้
ชั้นนี้มีไหม ไม่มี อาจจะเป็นคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ติ๊กตอก
ไม่เจอ
ติ๊ก ตอก ชั้นหนึ่งแล้วล่ะ
มีไหมนะ
โอ้ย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  ชั้นหนึ่งแล้วล่ะ
Are you here? ไม่เจอ Are you here? Are you here?
กี้ได้ยินเสียง
Are you here?
พี่เดียวเจอเปล่า
เจอ
ไม่เจอเหมือนกัน
ล่างก็ไม่มี
เอาละ
หาไม่หา
Are you here?
เอ้ยเจอไอ้ตัวเดียวกันนั้นเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
Are you here? เอ อยู่ไหนนะ
เอา
เอาละ
เอาแล้ว
สรุปบ้านนี้ไม่มีผี Are you here?
เจอกระดูก
เจอกระดูกอยู่ไหน
ตายแล้วเก็บแล้ว
Give us a sign. โอ้
โคตรนิ่งเลยแล้วบ้านก็เงียบ
นิ่ง นิ่งจัด
มีจริงๆนะเนี่ย
เหมือนได้ยินเสียงแต่เบาอาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า ได้ยินเสียงเดินอ่ะ
เสียงเราเปล่า
หรือจะเป็น Nightmare เราเนี่ยจะเป็น Revenant ไม่แน่ใจ
เจอละ
อ้าว
ที่ไหน
ทางขึ้นบันได ชั้นสาม
โอ้ ทางขึ้นบันไดเลยอ่ะผีบันได
ไม่มันอยู่หน้าโถงนะ
อือหือ
ทำไมพวกคุณไม่เจอล่ะครับ
เฮ้ย
นั่นไงเห็นไหมทำไมพวกคุณไม่เจอครับ คุณหากันยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูซิเลย
ไหนอะ
นั่นแหละ
ทางขึ้นบันได
ห้องที่มีโทรศัพท์ห้องที่มีโทรศัพท์
ไหนวะ ไหนวะ
ทางขึ้นบันไดชั้นสาม
ไหน
โทรศัพท์
อ๋อเจอแล้วนี่ไงเย็นเลย
นี่เหรอ ไหนวะ
นี่ไงโถงเนี่ย
ทำไมผมไม่เห็นอยู่คนเดียววะครับเนี่ย
โถงหน้ามัน โถงหน้าบันไดอ่ะ
เทอร์โมคุณพังเปล่า
เฮ้ยแต่มันไม่ได้เย็นตลอดนะมันเย็นเป็นพักๆ
คือของหนูยังไม่ต่ำกว่า13เลยอะ
ถือ thermo ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไว้ เอ้าเวรกรรม หรือบันได ตรงนี้แหละ
กรีด
โอ้แต่มันไม่ได้เย็นตลอดอ่ะยากตรงนี้แหละ
ในห้องนี้ป่ะ มีห้องนี้
ไม่แน่ใจ
ห้องนี้ ห้องไหน ห้อง 3.1
เออใช่ห้องนี้เย็นแล้ว ตอนแรกมาไม่เย็นอ่ะ
ไหนไหน
ห้องซ้ายห้องซ้าย
เอาเปลี่ยนที่ EMF ให้ด้วยนะ
ไป เอาของเพิ่มเลี้ยวกล้องมา
ไปไหนอย่าเพิ่งไป อืม <chuckles> เอาไว้ตรงไหนดีวะไว้ตรงนี้ดีกว่า
3.4
Give us a sign.
มัน respawn ใครบ้างจำไม่ได้แล้วไปเอาของกันปะเลฟปะ
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
ปิดนะอย่าปิดอย่าปิด <chuckles>
อ้าว ไม่รู้ไม่รู้
อย่าปิดไง <chuckles>
ไม่รู้ว่าเดินนำ
ขออยู่ด้วย
อยู่แล้ว
มันปะเนี่ย
ใช่
ไม่แน่ใจเลยแต่ได้ยินเสียงมันเดินไวมาก
ได้
อะ แต่มันตามไม่ทันอยู่นะ
มัน แต่ได้ยินเสียงเท้ามันจ้ำจ้ำจ้ำเลยอ่ะ
อาจจะเป็น ว่า หัดไวมาก
อือหือ ต้องไปดู Sanity อ่ะดู
หนูอะกำลังคิดอยู่ในใจว่า หันปะวะแล้วมันก็หันเลยอะ วันนี้มันเป็นอะไรมันตามใจหนูจังวะ <laughs>
เมื่อกี้ อยู่ดีๆก็ อยู่ดีๆก็หันเฉยเลย เฮ้ยเหลือน้อยมากเลยว่ะ
เอ้ยมีกดออฟ มีกดออฟมีกดออฟ
ก็ซอฟโอเค
อ๋อ เหลือเปล่า
อาจจะเป็นยูเรเลยเนี่ย Sanity ลดเยอะมาก Ghost Orb มีกลายเป็น Phantom Poltergeist Jinn Mare Shade Yurei ยาไปกรึบหนึ่งคนละหนึ่งกรึบกันไหม ทีตั้งเป้าไปที่ Yurei เลยแล้วกัน นี่ Yurei ต้อง test อะไรบ้าง Yurei เอ๊ะ อ๋อ
นี่ก็ปิดนะไม่ใช่
Yurei ต้อง test Ghost Orb Ghost Writing Freezing เอาสมุดไปอีก
ขอไปวางไว้หน้าห้องอีกอันหนึ่งดีกว่า
อือฮึ
อ้าวเหยียบแล้วโอเคทิ้งแม่ง
นะฮะ เลย smudge stick กับ
<chuckles>
Crucifix ด้วย
โอเคเดี๋ยวเอามา smudge stick ไป
ได้ได้
เดี๋ยว เอ้า ถือมาทำไมสองอันวะเนี่ยยากินยังกินยังวะ
ฮะ
กินแล้วดิ
นะฮะ ก็
โอเค ไป
อือฮึ อยู่ดีฮันเฉยเลยโคตรงง <laughs> กำลังเดินเดินเล่นอยู่
ไป
ไป ไป อ้าว
เดี๋ยวหลุดปะเนี่ย
เปล่าเปล่า
<laughs> ตกใจนึกว่าหลุด
<chuckles>
เกม เกมเกม รอ
ไป
โอเค
ทำไมล่ะเข้าก่อนก็ได้
รอเราไปด้วยกัน
จะได้โดนฮันเป็นเพื่อนกัน
รอไง รอตัวแทงตลอด Where are you?
ต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนหนึ่งคนนะฮะ
Where are you? Are you here?
จุดละจุดละโอเค ไปไปปัด
Are you here?
เป่าความชั่วร้าย
เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ
ปัดเป่าความชั่วร้าย
จำได้ว่าโยน crucifix ไปแต่มันไม่โดน
น่าจะไกลไปปะ
ไม่ มันเริ่มหันจากห้องนี้หรือเปล่า ซึ่ง
ไม่ยัง
ไม่ได้ ความปลอดภัยใน สิ่ง Are you here? ห้องฉัน Where are you? Where are you? Here? Give us a sign. Do something.
โอเคผ่านแล้วเหลือแต่ crucifix อย่างเดียวเอา fingerprint ไปแล้วใช่ปะ
เอาไปแล้วนะ
โอเค กด writing ไม่เขียน EMF ยังไม่ดังโอเค โอเคเอากล้องไปอย่างเดียวรอถ่าย
Are you here?
ไม่เจอ fingerprint
Give us a sign.
แต่มันก็ยังไม่ได้จับอะไรนะ
เฮ้ยผีโผล่เมื่อกี้แม่ง warp เมื่อกี้มัน
ทัน
warp มาเลยแล้วมันก็วูบวูบวูบหายไปเลยอ่ะ
รูปรูปคืออะไรวะ
คือเหมือนผีมัน bug อ่ะ แล้วมันก็รูปหายไปเลยแป๊บเดียว โอเค ตั้งหลักกัน ใช้ได้เลยตัวนี้ ไปดู Sanity สิ ถ้า Sanity เดียวลดเยอะๆเนี่ยน่าจะใช่
ถ่ายประตูได้ footstep
นะ
งง
พี่เรียพี่เดียวพี่เดียวดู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 กราฟดูกราฟ
อือหือ Sanity เรากับเดียวเดี๋ยวพอๆกันทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในห้อง อาจจะไม่ใช่ยูเร
Everyone
อือหือ
Christopher White
คริสโตเฟอร์ไว
หยิบอะไร มา
Spirit Box ก็ไม่ตอบใช่ไหม
มือมันว่าง
อืม
ก็เลย หาอะไรว่าง
ตอนนี้เรามีแค่ Ghost Orb Respond Everyone ด้วยเหรอ Spirit Box ก็ไม่ยอมตอบ Demon หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนเมื่อกี้ที่โดน hunt ก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมี Ghost Orb ไม่ใช่ demon
ไม่ใช่ Ghost Orb แล้วก็ตอนโดน hunt น่ะ ก็ตอนนั้นก็เหลือ Sanity เหลือ 20 กว่าๆกันแล้ว เพราะงั้นอาจจะไม่ใช่ Demon ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Ghost Orb ก็เถอะเนาะ อาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้ เอาไงดีวะเนี่ย
จะหยิบอะไรไปเลย
นั่นดิคิดไม่ออกเหมือนกัน EMF
ดีไหม
Fingerprint ทิ้งไว้ตรงบันไดอันหนึ่ง Motion Sensor ไหม
ดูอะไร
หยิบกันไปคนละอัน ไม่แน่ใจว่ามันยืนอยู่ตรงไหนของห้อง
อินฟราเรดและเซน
อือฮึ
มันปิดไฟ
คัทเอาท์อยู่ไหนอะ
ไอ้นี่อยู่ไหน
ดูกัน
เดินกลับพร้อมกัน
คัทเอาท์อยู่ใต้บันไดใต้บันไดใต้บันไดชั้นแรก
โอเค
เจอเลยเดินไปเจอเลย
ถ้ามันเป็นประตูใส่อ่ะก็ pray for me ด้วยนะ
นะฮะ
Pray for me.
นุสาคืออะไรอะไม่รู้เหมือนกัน
Rest in peace
ปิดไฟทางบ้านเลยว่ะ แต่มันไม่นี่นะมันไม่ได้
ไม่ได้สับคัทเอาท์ใช่ไหม แต่น้อยก็ไม่ใช่ Revenant ละ สบายใจได้หน่อย แต่ปัญหาคือไม่รู้มันเกิดห้องไหนเนี่ยปัญหา
ถ้าหนีหนีไปข้างล่างเลยนะ มาจะ เฮ้ยเขียนหนังสือ
โอเค
เขียนข้างในใช่ไหม
เขียนใช่เขียนหนังสือข้างใน
ความเป็นไปได้ล่ะ ได้มั้ง
Motion sensor ติดตรงนี้ไม่ได้อ๋อได้นี่หว่า อ่ะติดวงกบไม่ได้
เชดยูเล
ได้ติดได้
เชดยูเล test EMF กับ
อ้าวมัน อยู่ข้างในเลย EMF กับ freezing อ่ะ
เฉดหรือเปล่ามีไงมาถึงสี่เลย
ฮะเท่าไหร่อ่ะ
แน่หนู
4
มันแห่หนู มัน
เตอเล
แห่หนู
ตอนนี้4 EMF
Are you here?
แห่เรา ทำไมอ่ะเราทำอะไรผิดอ่ะ
Are you here?
ยัง4อยู่
เราทำอะไรผิดมาแห่เรามาอ่ะ
ถอยอ่ะ
ถ้าเป็นเฉดก็คงจะเป็นเฉดที่
อุ๊ย อุ๊ย
ปิดไฟเขาอ่ะ
อุ๊ย
active ใช่ไหม
เฮ้ยหัน
อุ๊ย <laughs>
พวกนี้ที่เรา
ปัญหาคือมันไม่ฟรีซเนี่ยนะ ถ้าจะเป็นยูเรนะ
เป็นเฉดอ่ะ
เมื่อกี้
ก็เป็นเฉดแบบ
มันก็สามอะไรไม่ใช่เหรอที่พี่เรียววัดได้ก็สามอะไรไม่ใช่เหรอ
4 4 EMF 4
ไม่ใช่อ๋อ EMF Freezing
ไปไหนอะเร
เปิดประตูไว้
นะ
เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างนะ
ต้องไป
มี Ghost Orb มี
ไวติ้ง
writing
Writing โอเค
ขาดแค่ thermo กับ EMF
ขาด thermo ด้วยเหรอไม่ใช่ละ
freezing ไง
ใช่ freezing โอเค Are you here?
แม่งดูไม่ freezing เลยเดี๋ยวเรา
คือทำไมมัน
ช่วยเดินหาเลย
ทะลุเหรอวะเดี๋ยวนะ คือ
ของโยนของ
วาง crucifix แบบ วาง crucifix แบบ ทั่วห้องเหรอ
เอามาวาง เอาวางหน้าประตูไหมล่ะ
คือจุดที่ crucifix อยู่นี่คือควรจะเป็นจุดที่แบบ
มันเกิดนะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันแบบ โคตรงง มันทะลุ crucifix มาได้ยังไงในเมื่อมันมี crucifix
นี้เรารอถ่ายอยู่หน้าห้องครัวไหม
อือฮึ
รอบนี้เรารอถ่ายรูปอยู่หน้าห้องครัวไหม
ก็ได้นะ แต่จริงๆถ้าจะเอาถ่ายรูปอะรออยู่จนชั้นสองอะดีสุดนะก่อนลงบันไดอะ
เอาปิดไฟอีกแล้วเหรอ ปิดไฟอีกแล้วอ่ะ
มันไม่ฟรีด้วย
ไม่ใช่ ไฟตรงนี้เปิด
หรือถ้าไม่ฟรีก็ EMF เป็นเฉดได้เลย
มันไม่เคยลงต่ำกว่าสองเลย
แต่ปัญ
Give us a sign
ก็จะซ้าย
เราเจอต่ำสุดคือแค่3อะ
Where are you? อย่า
เดิน
ปิดไฟเล่นดิ ไฟเล่นเล่นนึกว่าไฟกระพริบ
ปิดนะ เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
สปอนตรงหน้าเลย
ถ่ายได้ปะ
ได้ ถ่ายได้แล้ว
จะไปหาทางอื่น อ้าวไม่มีใครปิดประตู
มาแล้ว มาสปอนหน้าเดียวเลยเมื่อกี้
เหี้ยเมื่อกี้แล้วมันสปอนแบบหันด้วยโอ้ย
อือฮึ
ตกตายกันไปละ หันไววะ
เออทำไมจบไวอ่ะ
พอเดิมนะ
เนี่ยดูรูปในสมุดดิหน้าเดียวเลย
เหี้ยคือแบบเมื่อกี้ spawn อัดหน้าแล้วแบบหัน แบบเป็น
แสดงว่ามันน่าจะอยู่หน้าตรงวงกบห้องอ่ะ
ไม่ได้
จะขึ้นไปอ่ะ
ขอใส่แป๊บนึง
ใช่
ขอดูรูปไม่ใช่ใส่ขอดูรูป
ได้ เนี่ยดูเห็นรูปไหม
อ๋ออ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
สปอนหน้าเดียวเลย
เหี้ย
แบบชิดชิดแบบแนบชิด
สรุป สรุปมันเป็นอะไรอ่ะ
มันขาดแค่มันไม่ freezing ก็ EMF อ่ะ
ไม่ฉันจะไปกิน sanity
แต่มันไม่ฟีดอ่ะ
แบบ
นั่นสิไม่ freeze ลองดูนานแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เหลือศูนย์กันทุกคนเลยครับ
นะฮะ
นั่นเป็นเฉดที่ active
ใช่แล้วน่าจะเกิดตรงประตูเลยประตูนั่นเลย
ทำไมไปวาง crucifix ไหมแสดงว่าไม่ได้อยู่ในห้อง
ไป จะวางแกกินยาปะถ้าจะเข้าไปวาง เพราะเอ้ยแกเหลือ38ดีกว่า
ไม่
เราควรจะกิน
พี่เดียวเพิ่งกิน
อ๋อโอเคเราควรจะกินแป๊บนึง
อ่า น้องอ่ะเหลือหนึ่ง <chuckles>
อ่า งั้นเลดูเลอยู่ที่รถไปก่อนคุณซิฟิกยังไม่ผ่านใช่ปะเหลือ
เหลือขวดเดียว
quest อะไรบ้าง
หมดแล้วหมดแล้วของหมดแล้วใช่
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเออไปไหมทางนั้นหมดแล้วนี่ ไป
แสดงว่ามันจะไอ้นี่หลายรอบแล้ว
อือหือ
แสดงว่าเราจะเดา
สรุปเป็นอะไรอ่ะเป็นเฉดเหรอ
ก็คงเป็นเฉดอะมันไม่ freeze อะเดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกรอบนึงไงเมื่อกี้มันเกิด spawn อัดหน้ายังไม่ freeze เลยนะ
จะฟีดมันน่าจะฟีดนานแล้วนะ
ใช่เมื่อกี้คือ
หรือมันฟีดอีกห้องวะแต่มันเราเปิดประตูทุกห้องมันน่าจะฟีดถึงกันได้นะ
ถ้ามัน ถ้า นั่นดิเมื่อกี้คือมันอยู่ใกล้ขนาดนั้นมันน่าจะ freeze แล้วนะถ้ามันจะ freeze อะนะ เอาไง
ไป
ไปคือไป <laughs> ไปใช่ไหมไป
เที่ยง
ไป
ไปเช็คไหม
คืนละ
ไปไป
อ้าวจะเอาเหรอโอเคโอเค
อีกสักทีนึงแล้วกัน
ไหนๆก็ตาสุดท้ายละเอาให้เต็มที่
ไหนๆมันก็วิ่งตาม
เออมันต้องมีคนหักมันต้องมีคนหัก
ไหนๆมันก็ตามเราไม่ทันอยู่แล้ว
เลียวไงที่จะต้องหัก
ทำไมเป็นเราล่ะ ทีเนี้ยแม่งไม่กล้าเดินเข้าไปในประตูแล้วทีเนี้ย
เงียบๆไปวิไฟเฉยโอเค
เปิด ลองเดินห้องอื่นก็ได้นะ มันก็โหดไป
ตอนนี้เดินหาอยู่ในห้องเดินชนกำแพงด้วยเดิน เอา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  เออ <chuckles> เดินอยู่ในห้องนั่นแหละ หาไม่เจอ
เป็นเฉดที่โหดจังวะเฮ้ย
ถือเป็นกระบอกถือกระบองเป็นเทพีเสรีภาพอีกแล้ว
ยังอยู่ปะ
อยู่อยู่
ดูจากในกล้องใช่ไหม
น่าจะลงไปแล้วใช่น่าจะลงไปแล้ว กลับมาที่ห้องแล้วไปจบแล้ว
เป็นตัวที่หัน มันหันถึง50วิเดี๋ยวตัวเนี้ย ความรู้สึก
เออเรียวกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เหลือ 20แล้ว
ทำอะไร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 
smudge stick smudge stick
เออใช่ใช่ใช่
ไม่หรอ smudge stick ทำไมหรอ
มันจะได้ไม่หันไง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ลมควันมันก่อนมันจะได้ get high
เรียนผู้ไม่วันตาย
เป็นวันที่ใช้ของทุกอย่างได้
ช่างเป็น
effective มาก
ตาสุดท้ายที่คุ้มค่าจริงๆไฟแช็กนี่
อ้าว ไอ้นั่นไปไหนวะไฟแช็กหายไปไหนอันนึงอะอยู่ข้างบนอันนึง
ไง ไม่รู้อะ
ไม่มันมีอันเดียวไง
smudge stick จุดไปแล้วรอบนึงไง
เอาเหรอ
อ่าฮะใช่อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้อง
ถือ ถือไม้อันด้วย ถือ smudge stick ไม้อันด้วย
ถือไปอันเดียวโอเค กล้องไม่ต้องถ่ายแล้ว
เข้าไปด้วยดีกว่า
มาดิถือ smudge มาอีกอันหนึ่งด้วย3อันรมควันแม่ง
<laughs>
ลมจนกว่ามันจะเย็นน่ะมา
ไม่คงไม่ตายหรอกเพราะว่า
เมื่อกี้แม่งกระพริบไฟจนแบบ
มัน
หันปะวะหันปะวะหันปะวะโอเคหัน
<laughs>
<laughs> เป็นเฉดที่ขี้หันจริงๆเลย
อ้าวดับ
อ้าว
ลงไปเปิดก่อน
เปิดแล้ว เมื่อกี้เราก็เพิ่งกินยากันมานะแม่งก็เอาเลย
จริง
ไปเลย
ลมไปก่อนเลย ปึ๊บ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  มันเป็นเฉดที่เขียนเกณฑ์กับหัวนะเว้ย
กางเขนอยู่นั่นด้านซ้ายอันหนึ่ง
เนี่ยกูเอามาโยนเองอะ
แต่กางเขนผ่านแล้วกางเขนผ่านแล้วเฮ้ย
โว้ยเอ้ยสัตว์
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เซนเซอร์ตืด EMF เซนเซอร์ให้ตืด
แม่งเป็นเฉดที่กวนมาก
EMF 2โผล่ขนาดนี้ถามจริง Give us a sign Give us a sign
มันก็ไม่ฟีดใช่ไหม
ไม่เย็น ไม่ฟีด
เมื่อกี้อาจจะ
ควันไม่ออกปาก
เมื่อกี้มันอาจจะหันก็ได้นะแต่ว่า
ติด crucifix
crucifix มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้วอ่ะ แหกอีกแล้วไอ้เหี้ยโหดจังวะถามจริง
โอ้ได้ยิน เสียงแห่เหมือนกัน ได้ยินเสียงแห่เหมือนกัน
เมื่อกี้มันโผล่ต่อหน้าพี่เดียวเลยแล้วมันก็แห่
Are you here ใช่ใช่ Do something Do something Do something
ยังไงก็ไม่เย็น
ไฟแช็กอยู่ข้างหน้าพี่เลียวนะเห็นปะ <laughs>
เห็นเห็นเห็น
นี่ขนาด smudge stick แล้วนะ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
คือโผล่บ่อยมากโผล่บ่อยแบบ ห้าโอเค EMF 5 นี่ไง
โอเคได้สักที
ไปได้ไปได้ไปได้แล้วเย้
ได้สักที
เฉดตัวนี้ไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่
เฉดตัวนี้โคตรโหดเลย เออ
มันชอบให้พี่เดียวอยู่ข้างในคนเดียว
เออ
อี
จบแล้วเย่
เย
เป็นเฉดที่โหด้จัด
โหดโคตร
จบเที่ยงคืนพอดี
ปกติแบบถ้าอยู่กันหลายๆคนอ่ะมันจะไม่ค่อยโหดใช่ไหมอันนี้คือแบบ
เออ
แต่มัน Red One Everyone เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นเฉดที่ active โคตรๆฮะ กลับบ้านพักผ่อนเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้ด้วยไม่ปิด
ไป
อืมอืมอืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
คือ sanity ศูนย์หมด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
<laughs>
<laughs>
คือแล้วแบบโดนรัวมากเมื่อกี้คือแบบ
ใช่โดนทันแบบโดนทันแล้วหันอีก
คือไอ้ช็อตสุดท้ายก่อนที่ EMF จะขึ้นหน้าคือแม่งโผล่แล้วโผล่อีกโผล่แล้วโผล่อีกคือแบบ
เออก็จะขึ้น2 3 3เลยโอเคครับวันนี้ก็